นี่ทุกคน มารวมตัวตรงนี้เร็วๆเข้าฉันมีอะไรจะประกาศนะ อะไรหรอนายจูเลียนตัวใหญ่เนี่ยนายมีอะไรล่ะ ฉันนะจะบอกพวกเธอว่าต่อไปเนี้ยถ้าที่โรงเรียนอนุบาลของพวกเราเนี่ยมีของเล่นอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยต้องให้ฉันเล่นเป็นคนแรกเข้าใจไหม ฮะอะไรนะทำไมต้องให้นายเล่นเป็นคนแรกด้วยล่ะมันไม่เห็นจะแฟร์เลยอ่ะนั่นน่ะสิฉันก็ว่ามันไม่แฟร์เลยนะทำไมฉันต้องให้นายเล่นเป็นคนแรกด้วย ถามมากจังเลยเด็กพวกนี้นี่อยากรู้เหตุผลใช่ไหมล่ะถ้าอยากรู้เหตุผลนักนะเข้ามาใกล้ๆนี่เดี๋ยวฉันจะบอกให้ เหตุผลที่ฉันต้องให้ พวกเธอต้องให้ฉันเล่นเป็นคนแรกนะก็เพราะว่าฉันนะตัวใหญ่ที่สุดและฉันก็แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนอนุบาลแห่งนี้ไงเล่าดังนั้นนะพวกเธอจะมาสู้อะไรฉันนะสู้ไม่ได้หรอกอย่างนั้นก็ยินยอมเอาของเล่นมาให้ฉันเล่นซะดีๆก็หมดเรื่องจะได้ไม่ต้องมีเรื่องกันเข้าใจไหม เด็กๆมุงหัวทำอะไรกันอยู่จ๊ะ อ๋อคุณครูคะคือเรากำลังเล่นกระซิบกันคำกันนะครับโหกำลังสนุกเลยค่ะคุณครูว่าแต่คุณครูทำอะไรอยู่หรอคะอ๋อคุณครูจะมาบอกทุกคนนะจ๊ะว่าเนี่ยถึงเวลาที่ต้องนอนกลางวันแล้วนะจ๊ะ อ๋อถ้าอย่างนั้นเวลานอนกลางวันเนี่ยครูไม่ต้องห่วงเลยนะคะเดี๋ยวผมจะดูแลเพื่อนๆที่เหลือเองผมนะตัวใหญ่อย่างนี้ผมดูแลเพื่อนๆทุกคนได้เป็นอย่างดีค่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเข้านอนนะคะคุณครูถ้ามีธุระอะไรข้างล่างคุณครูก็ลงไปข้างนอกได้เลยนะคะไม่ต้องห่วง เอ๊ะแปลกดีแฮะวันนี้นายจูเลียนตัวใหญ่เนี่ย ทำไมทำพฤติกรรมแปลกๆแฮะ ถ้าครูไปแล้วนะก็ถึงเวลาที่ฉันจะแกล้งเพื่อนๆทุกคนได้สักทีเดี๋ยวต้องพาพวกเนี้ยไปนอนปุ๊บพอพาไปนอนปุ๊บก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้อง แอบเล่นของเล่นแล้วก็แอบขโมยของ คอยดูสิรับรองไม่มีใครจับฉันได้แน่นอนเลย ทุกคนเข้านอนได้แล้วนะจำไม่ได้หรอเนี่ยคุณครูอนุญาตให้ฉันดูแลพวกเธอน่ะพวกเธอก็ต้องเข้านอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ดูสินอนบนเตียงไงที่เขาวางไว้ให้เนี่ย เอ๊ครูว่านะ จูเลียนวันนี้ทำตัวแปลกแปลกๆไม่เห็นเข้าใจเลยแฮะบางทีเนี่ยเวลาครูกลับมาปล่อยให้จูเลียนอยู่กับเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยมักจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีเสมอเลยอะ ฉันยังไม่อยากนอนเลยอะแล้วทำไมพวกเราต้องมาให้เจ้าจูเลียนตัวใหญ่เนี่ยคอยดูแลพวกเราด้วยล่ะฉันไม่ชอบเลยอะ ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันน่ะ ถึงเวลานอนก็ต้องนอนสินะโอ้ยตอนเนี้ยมันไม่มีเตียงพอสำหรับทุกคนน่ะ แถมเจ้าจูเลียนเนี่ยนะชอบแกล้งเพื่อนด้วยจะโดนแกล้งอะไรต่อก็ไม่รู้ ทุกคนนอนแล้วสินะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้อง ออกการปฏิบัติทำหน้าที่ของฉันให้เรียบร้อยสักทีสินะ ฉันจะแกล้งคนไหนดีนะวันนี้ โอ๊ยทำไงดีล่ะฉันนอนไม่หลับเลยอ่ะ เหนื่อยจังเลย จะนอนดีไหมน่าฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ ตอนนี้ฉันก็ต้องขโมยของเล่นทั้งหมดเลย แล้วก็แกล้งเอาทุกอย่างใส่เข้าไปในกระเป๋าเป้ เอาเปิดหน้าต่างให้แม่หน่อยลูก ให้แม่เข้ามาหน่อยลูก เปิดเร็ว เปิดเร็ว เอาแม่หวัดดีฮะ แม่มาทันเวลา พักกลางวัน พักนอนหลับพอดีเลยฮะ แน่นอนอยู่แล้วละจ้า ก็แม่มาวันนี้เนี่ยนะ ก็หวังว่าเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติการขโมยของแบบครั้งที่แล้วใช่ไหมจ๊ะลูก คุณครูคะ คุณครูมาได้ไงอะคะ แล้วว่าแต่คุณแม่ของจูเลียนมาได้ไงอะคะ มีธุระอะไรที่นี่เหรอคะ อ๋อ พอดีแม่ผมเขาอยากมาดูโรงเรียนอนุบาลที่ผมเรียนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ใช่แล้วจ้า แม่อยากมาดูลูกอะจ้า คิดถึงลูกมากเลย แล้วก็อยากมาเยี่ยมดูโรงเรียนอนุบาลว่าเป็นยังไงบ้างอะค่ะ เอ๊ะ แต่ว่าคุณแม่ก็เคยมาแล้วนี่คะที่โรงเรียนแห่งเนี้ย โอ้ ฉันก็อยากมาอีกรอบนึงนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณครู เดี๋ยวปล่อยฉันไว้กับลูกจูเลียนแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวฉันก็พาเนี่ยให้ลูกๆพาดูว่ามีของเล่นมีอะไรบ้างเนาะ ว่าลูกๆใช้ชีวิตยังไงที่นี่อะค่ะ คุณครูไม่ต้องห่วงนะคะ อ๋อ ค่ะค่ะ งั้นเชิญตามสบายได้เลยค่ะ ว่าไงล่ะจูเลียน ถึงเวลาที่พวกเราน่ะต้องออกปฏิบัติการขโมยของแล้วนะ เนี่ย ในระหว่างที่เด็กๆหลับอยู่นะ ใช่ค่ะแม่ ตอนนี้เด็กกำลังหลับอยู่เลยฮะ เนี่ยมีของเล่นแล้วก็มีกระเป๋าเป้ของมีอากับซาร่า แล้วก็มีของเล่นฟุตบอลมีตุ๊กตาด้วย แม่ให้ผมใส่ในกระเป๋าเลยดีไหมฮะ เออ ดีมากเลยลูก ใส่เข้าไปในกระเป๋าเลยเนี่ยแหละ อย่าให้ใครจับได้แล้วกันล่ะ ครั้งที่แล้วนะ จูเลียนก็โดนใส่ความเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ แล้วทำไมคุณแม่ต้องมาอีกรอบน่ะ แล้วคุณแม่ทำอะไรอ่ะ คุณแม่ทำอะไรอยู่กับเจ้าจูเลียนตัวใหญ่ นี่คุณทำอะไรอยู่อะคะ ทำไมเอาของใส่ในกระเป๋าคนอื่นอย่างนี้ล่ะ เอ๊ะ หรือว่าคุณขโมยของหรือเปล่า ผมเปล่านะคะ ฉันก็เปล่านะ นี่เธอใส่ความอะไรฉันกับลูกชายฉันเนี่ย เอ้า ก็ฉันเห็นคุณนะถือของเล่นแล้วคุณพยายามจะเอาของเล่นเนี้ยใส่กระเป๋า แล้วกระเป๋าใบนั้นก็เป็นกระเป๋าของมีอากับซาร่า คือคุณจะขโมยกระเป๋าไปด้วยเหรอ เหมือนครั้งที่แล้วใช่ไหมที่มีการขโมยของกัน แล้วฉันคิดว่าเป็นฝีมือของเจ้าจูเลียนตัวเล็กน่ะ เอ๊ะ เสียงโวยวายอะไรกันน่ะ ฉันว่าพวกเรารีบลุกขึ้นไปดูดีกว่านะ น่าจะมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆเลยน่ะ นี่ หรือว่าจะเป็นฝีมือพวกคุณกันแน่ และคราวนั้นน่ะ ที่มีเด็กถูกขังอยู่ในห้องน้ำอ่ะ ก็เพราะว่าเป็นฝีมือพวกคุณใช่ไหมล่ะ โอ๊ยตายแล้ว แล้วฉันก็ไปใส่ความเจ้าจูเลียน โอ๊ยน่าสงสารมันที่สุดเลย ที่แท้ก็เป็นฝีมือคุณกับแม่ของคุณ นี่คุณพูดจาอะไรพล่อยๆแบบนี้เนี่ย จะมาใส่ความฉันกับลูกชายของฉันได้ยังไง ใช่ฮะครูฮะ คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ เราแค่กำลังจะเล่นของเล่นกันกับคุณแม่ อ้าวแล้วถ้าเล่นของเล่นทำไมคุณต้องเล่นกับกระเป๋าของมีอากับซาร่าด้วยล่ะ ก็ฉันอยากจะเล่นแบบเนี้ย มีอะไรไหม เธอเนี่ยถอยไปเลยนะ เธออย่ามาใส่ความพูดจาใส่ความหาเรื่องใส่ฉันแบบนี้ มันไม่ดีเลยนะ เข้าใจไหมล่ะ นี่ฉันพอจะดูออกแล้วนะว่าต้องเป็นพวกคุณสองคนแน่ๆเลยที่พยายามจะแบบขโมยของแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีให้กับจูเลียนนักเรียนของฉันจนทำให้ฉันต้องไล่จูเลียนออกจากโรงเรียนอนุบาลนี้ไปน่ะทำอย่างนี้ไม่ดีเลยนะแย่ที่สุดเลยทำไมถึงเป็นผู้ใหญ่แล้วยังจะสอนลูกแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ นี่พวกเธอนี่ เอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมกระเป๋าเป้ของหนูโดนรื้อแบบนั้นน่ะออกไปเดี๋ยวนี้นะเจ้าจูเลียนยักษ์ออกไปเลยออกไปนี่นายจะมาขโมยของของฉันเหรอออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ได้จะขโมยสักหน่อยเธอพูดจาอะไรน่ะใช่ค่ะแล้วคุณสองคนทั้งจูเลียนตัวใหญ่แล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะต้องออกไปเดี๋ยวนี้เลยถ้าคุณไม่ออกไปเดี๋ยวนี้รับรองว่าฉันนะจะโทรตามคุณตำรวจให้มาเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยแหละ ฉันออกไปก็ได้แต่ว่าฝากบอกไว้ก่อนแล้วกันว่ามันไม่ใช่ฝีมือของฉันพวกเราไม่ได้ทำสักหน่อยพวกเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรทั้งสิ้นแล้วก่อนที่ผมจะออกไปนะคะผมนะขอจัดการเจ้าสองคนนี้ก่อนเลยเนี่ยพวกเนี้ยกวนประสาทชะมัดเลยนี่อย่ามายุ่งกับนักเรียนของฉันนะปล่อยนักเรียนของฉันไว้แบบนี้เดี๋ยวนี้นะรีบออกไปเร็วเข้าไม่อย่างนั้นฉันจะโทรตามตำรวจให้เร็วที่สุดเลยฝากไว้ก่อนแล้วกัน ฉันจะกลับมาแก้แค้นครั้งหน้าแล้วกันนะจำไว้เป็นบทเรียนแล้วกันล่ะ และคุณอีกคนนะคะคุณสอนลูกแบบนี้อ่ะคุณไม่มีความรับผิดชอบเลยนะสอนลูกไม่รู้จักว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดเนี่ยครั้งนี้มันฉันรับไม่ได้จริงๆนะฉันจะขอไล่คุณออกไปออกไปทั้งแม่ออกไปทั้งลูกเลยออกไปจากโรงเรียนอนุบาลของเราเดี๋ยวนี้เลยนะให้เร็วที่สุดเดี๋ยวนี้เลย แม่ว่าเราออกไปกันก่อนก็ได้นะจ๊ะจูเลียน ครั้งหน้าเราค่อยเอามาเอาคืนแล้วกันนะสักครูอนุบาลเนี่ยแล้วก็เด็กๆในโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวจะได้จำไว้เป็นบทเรียนในครั้งหน้าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องตามกลับมาล้างแค้นให้ถึงที่สุดเลย โอ้ยเขายังชั่วหน่อยออกไปกันสักทีน่ะ ไม่มีอะไรหายไปใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรหายแล้วค่ะโอ้ยครูนะครูว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวครูต้องให้จูเลียน กลับมาที่โรงเรียนเราเหมือนเดิมแล้วแหละ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ คลาวเดียโฟเกลค่ะ อ๋อขอสายจูเลียนเหรอคะอ๋ออนุญาตให้จูเลียนกลับไปเรียนได้แล้วเหรอคะโอ้ยเป็นข่าวดีที่สุดเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะไปบอกลูกเดี๋ยวนี้ละค่ะ พี่จูเลียนค่ะเดี๋ยวหนูขอแต่งหน้าให้พี่จูเลียนอีกครั้งนะคะเนี่ยแต่งหน้าเนี่ยโอ้ยไม่เอาอ่ะพี่ไม่อยากเล่นแต่งหน้าอ่ะมันน่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะโอ้อยู่บ้านวันๆอยู่บ้านกับเอมม่าโอ้น่าเบื่อฉันคิดถึงเพื่อนฉันน่ะ จูเลียนคุณครูโทรมาตามให้กลับไปเรียนที่โรงเรียนอนุบาลได้แล้วนะจ๊ะ จริงเหรอคะแม่อุ๊ยผมดีใจที่สุดเลยฮะอย่างนี้แปลว่าผมก็กลับเข้าเรียนได้แล้วสิใช่แล้วจ้าแม่เข้าใจว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยสะสางดูท่าจะโอเคแล้วนะแต่ยังไงเนี่ยลูกก็รีบกลับไปที่โรงเรียนอนุบาลได้แล้วนะจ๊ะโอ้ยผมดีใจเป็นข่าวดีที่สุดเลยค่ะแม่โอ้ไม่คิดว่าจะโอ้ยมีเรื่องดีอะไรขนาดนี้ผมไม่ต้องอยู่บ้านเล่นกับเอมม่าแล้วโอ๊ยทำไมพี่จูเลียนพูดอย่างนั้นนะคะหนูยังอยากเล่นกับพี่จูเลียนอยู่เลยนะเอาหน้าเดี๋ยวเราไว้เล่นด้วยกันวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันเนาะโอ้ถ้าอย่างนี้หนูก็ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วล่ะสิน่าเสียดายจังเลยอ่ะ คุณครูฮะผมดีใจจังเลยค่ะที่เจอคุณครูนะคุณครูก็ดีใจเหมือนกันจ้าขอโทษจริงๆนะจ๊ะที่คุณครูนะเข้าใจผิดเข้าใจว่าหนูเป็นคนขโมยของซึ่งจริงๆแล้วครูเพิ่งจะรู้ว่าเป็นเจ้าจูเลียนตัวยักษ์แล้วก็เป็นแม่ของเขาที่นิสัยไม่ดีเอาซะเลยแถมเกเรมากๆเลยจนครูตกใจมากจริงๆเอาเป็นว่าครูต้องขอโทษที่กล่าวหาหนูแบบนั้นนะจ๊ะแล้วยังไงเนี่ยก็กลับมาเรียนในโรงเรียนอนุบาลของเราเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเนี่ยคิดถึงหนูมากๆเลยครูนะมองหนูผิดไปจริงๆจริงๆเลยจ้ะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะเนี่ยเพื่อนกำลังรออยู่ข้างในเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจูเลียนเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์เพื่อนๆกันดีกว่านะจ๊ะไปเดี๋ยวตามคุณครูมาเลยเนาะ คุณครูคะผมดีใจจังเลยฮะฉันต้องขอโทษลูกคุณจริงๆนะคะแล้วก็ขอโทษคุณด้วยที่ทำให้ต้องไล่ลูกคุณออกจากโรงเรียนอนุบาลของเรา โดยเรื่องไม่เป็นเรื่องจริงๆเลยฉันนะเข้าใจผิดมาตลอดเลยอะค่ะยังไงก็ขอรับคำขอโทษของฉันด้วยนะคะเอาไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันยินดีที่ลูกของดิฉันเนี่ยจะได้กลับเข้ามาในโรงเรียนอีกครั้งแล้ว เย่ผมก็ดีใจสุดๆไปเลยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปในโรงเรียนแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยอยากจะไปเล่นกับเพื่อนๆของผมให้เร็วที่สุดเลยค่ะคุณครูจ้างั้นตามครูมาเลยนะจ๊ะรีบตามมาข้างในเลยจ้ะตอนนี้เพื่อนๆนะกำลังไม่รู้เรื่องเลยแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวครูจะเข้าไปบอกข่าวดีแล้วก็ทำเป็นเซอร์ไพรส์กันดีไหม นักเรียนทุกคนจ๊ะวันนี้นะคุณครูมีข่าวดีจะบอกบางอย่างนะจ๊ะตอนนี้ครูนะก็ได้ไปโทรชวนให้จูเลียนตัวเล็กกลับมาเล่นกับพวกเราอีกครั้งนึงแล้วนะจ๊ะ เอาสวัสดีทุกคนฉันกลับมาแล้วฉันกลับมาแล้วนี่ไงดีใจใช่ไหมล่ะที่ฉันกลับมาเล่นกับพวกเธอแล้วนะ เย้จูเลียนกลับมาแล้วจูเลียนกลับมาแล้วฉันรู้แล้วนะว่ามันต้องไม่ใช่ฝีมือนายแน่ๆนายคงไม่มีวันทำอะไรแบบนั้นหรอกในที่สุดพวกเราก็รู้สักทีว่ามันเป็นฝีมือของเจ้าจูเลียนตัวยักษ์กับแม่ที่แสนจะเกเรแล้วก็นิสัยไม่ดีกันทั้งบ้านเลยเนี่ยอุ้ยฉันดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมาเจอกลับมาเล่นกับพวกเธออีกครั้งเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้จะเล่นอะไรกันดีนะโอ้ยรับรองฉันนะไม่ใช่คนเจ้าขโมยฉันไม่ทำพฤติกรรมอะไรอย่างนั้นนะเราขอโทษจริงๆนะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเรื่องมันจะบานปลายไปขนาดนั้นน่ะเอาเป็นว่าเราก็ลืมมันไปเนาะเธอก็รับคำขอโทษของพวกเราแล้วกันนะจ๊ะจูเลียนนะจ้ะโอเคฉันจะไม่ถือสาเอาความแล้วกันเนาะ งั้นเรามาเล่นอะไรกันดีกว่า ค่อยยังชั่วหน่อยที่เหตุการณ์ก็ลงเอยไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ ค่อยยังชั่วจริงๆเลยเห็นเด็กๆคืนดีกันแบบนี้คุณครูก็ดีใจมากๆเลยนะจ๊ะเนี่ย มาจูเลียนตามพวกเรามาเร็วฉันมีของเล่นอะไรใหม่ๆจะมาอวดให้นายดูด้วยแหละเย้ปาไปเล่นกันเลยโอ้ยรู้สึกดีชะมัดเลยได้กลับมาเล่นกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นี่น่ะ